นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับ ผมมัด <laughs> ตะกร้อนี่ครับ ใส่กับไม้แส้ ผมจะไปเอาบักม่วงครับ กะมีเป็นบักม่วงแก้วครับ ต้นนั่นแน่ ต้นนี้แน่ครับ อยู่หน้าผม แล้วก็ต้นอยู่หัวนาครับ ผมสิไปเอาต้นอยู่หัวนาก่อนครับ <laughs> เพราะว่ามันจังสิบ่หนักครับ ยามหิ้วมา <laughs> อันหิ้วมาแต่พุ้นครับ มันได้หลายแล้ว ถ้าเฮาหิ้วจากนี่ไปมันสิหนักครับ ไปเอาพุ้นครับ หัวนาก่อน ก็ใส่มา <laughs> แล้วจังมาเอาต้นใกล้ๆนี่ครับ ไปแล้วแล้วครับ เดี๋ยวเฮาไปกันครับผม อุ้ย โอ้ย
บักม่วงแก้ว หรือว่าในบางพื้นที่เพิ่นสิฮ้องว่าบักม่วงใหญ่ครับ เป็นบักม่วงชนิดหนึ่งครับ ที่ผมเองตอนสมัยเด็กน้อยครับ มีเรื่องราวดีๆ มีความทรงจำดีๆกับมันครับ เพราะว่าเป็นผลไม้บ่กี่ชนิดที่เด็กบ้านนอกแบบผมได้กินครับ ยามบ่มีกับข้าวก็ได้บักม่วงสุกนี่ล่ะครับ มากินกับข้าว เฮือนผมแต่เก่าตอนที่ผมเป็นเด็กน้อย สิมีต้นบักม่วงแก้วอยู่สองต้นครับ แต่ว่าตอนนี้มันเฒ่า มันก็สิ้นอายุขัยไปตามกาลเวลาครับ ผมคิดว่าพี่ๆน้องๆหลายๆคนก็คงสิมีความทรงจำดีๆกับบักม่วงแก้วตอนเป็นเด็กน้อยคือผมแน่นอนครับ มื้อนี้ผมสิพามาระลึกความหลังความทรงจำดีๆครับ กับบักม่วงแก้วโบราณครับ ที่ทุกมื้อนี้เริ่มหากินยากแล้วครับผม
ปีนี้เป็นบ่หลายครับ ปีนี้เป็นหน่อยเดียวครับ แต่ว่าก็กำลังเป็นดอกอีกอยู่ครับนั่น ปีกายนี่ดกครับ ปีนี้เป็นหน่อยเดียว แต่บ่ฮู้ว่าที่เพิ่นเป็นดอกใหม่นี่มันสิติดบ่ครับ สิจับบ่ ทางนี้ก็เป็นต้นบักม่วงน้ำดอกไม้ครับ ปีนี้ก็บ่มีหลายคือกันครับ มีหน่อยเดียวครับผม อันนั้นฮังนกเอี้ยงครับ แม่มันเพิ่งบินออกไปเมื่อกี้นี่ครับ เอา เดี๋ยวเฮาเอาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเอากันครับ โอ้ย เอาอันที่เพิ่นหัวเหลืองแล้วครับ ที่เพิ่นก้นซ้อนครับผม ที่ก้นเหลืองๆครับ มันจังแซ่บ อยู่ทางไหนอีกล่ะ ผลเหลืองๆ แก้มแดงๆ อึ๊บ สองหน่วยแล้วครับ บักม่วงน้ำดอกไม้ก็ลงมานำครับผม โอ้ นี่ครับ ที่เอาลงมานี่ครับ จะแดงๆ ครับ นี่ครับผม น้ำดอกไม้ครับ มะม่วงแก้วได้บ่หลายครับ ได้อยู่สี่ห้าหน่วย เอามะม่วงแก้ว อันมะม่วงแก้วมันบ่สุกครับ มะม่วงน้ำดอกไม้แก่จัดแล้วครับ เอาไปกินส้มครับ เอาไปกินมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยกันครับ นี่ครับ เปรี้ยวนิดๆ ครับ มันเหลืองแล้ว ไปพุ่นครับอันนี้ อันนี้จะเป็นมะม่วงเขียวเสวยครับ มีแต่หน่วยงามๆ ครับนี่ เอาไปบ่มกันสุกแล้วล่ะครับ นี่ครับ หน่วยนี้ก็ครับ โอ้ มดแดงนี่หลายอีหลีครับ ปีนี้เขียวเสวยได้หลายครับ ปีนี้ นั่นครับ เอางาม เป็นบักม่วงที่ต้นพุ่นก็เขียวเสวยเด้อครับ อันนั้นก็เขียวเสวยครับ เป็นบักม่วงที่ปล่อยให้มันนั้น อันแบบ กันเจริญเติบโตไปเองโดยธรรมชาติครับ ปลูกแล้วไว้หัวไฮ่ปลายนาของเฮาจังซี่ครับ เฮาก็บ่ได้ดูแลอิหยังครับ อันตาเพิ่นปลูกไว้ดอกว่า ปลูกแล้วครับ บัดนี้ก็อันปล่อยให้มันเป็นหมากเป็นดอกตามวิถีทางของมันเองครับ บ่ได้บำรุงอิหยังดอกครับ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ครับผม ผมจะเอาเขียวเสวยไปบ่มครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันสุกเอง แมงวันทองมันก็จะมาเจาะครับ แล้วมันก็จะเป็นหนอนครับ เบิ่งนะครับ มันหล่น อันนี้กินว่าได้แล้วครับ เดี๋ยวสิเก็บเอาจัก 10-20 หน่วยครับ มันมีหลายอยู่ นี่ครับ มนๆแบบนี้ครับ สุกแล้วครับ อันนี้ก็คือกันครับ นี่แก่จัดแล้วครับ บ่แม่นสุกอะ แก่จัดแล้วครับ นี่ครับ ถ้าเราปล่อยมันไว้ ให้มันนั่นเอง แมงวันทองมันก็จะเจาะครับ ให้มันสุกเองนี่ ผมจะเลือกเอาหน่วยที่มันแก่ๆครับ เอาเบิ่งได้จังใดครับว่ามันแก่ ก็คือเปลือกมันมนๆครับผม มันออกสี มันออกเปลือกมนๆก็แสดงว่ามันแก่จัดแล้วครับ แต่มันยังเขียวๆใสๆอยู่ มันก็บ่แก่จัดครับ เอา หมดแล้วล่ะครับ พวกนี้เอาไว้ก่อนครับ ผมจะเอาหน่วยนี้ครับ แต่ผมโดดบ่ถึงครับ ผมจะเอาบักม่วงครับ ดึกใส่ขวัญมันครับ นี่ <laughs> เป็นไงครับ แม่นวะ
เอาส่ำนี้ก่อนครับ นี่เป็นน้ำดอกไม้กับเขียวเสวยครับ เดี๋ยวเทิงต้นเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปเอาบักม่วงสามฤดูครับบัดนี้
บักม่วงสามฤดูก็เดี๋ยวสิเอาแต่อันที่มันเหลืองๆแล้วครับ อันที่มันแก่ๆแล้ว เอาไปบ่มก่อนครับ นี่ครับ โอ้ย ตกก่อน นี่ก็จะเป็นบักม่วงสามฤดูครับ เหลืองๆจังซี่ครับ นี่ครับ เนื้อมันจะแน่นๆครับ หวานคือกันครับผม กินจะบ่เละครับ จะบ่เหลว เอาไว้นี่ก่อนครับ อันนี้มันตรงสาครับ ถ้าเอาบ่ได้เดี๋ยวมันสิตกลงไปน้ำครับ เดี๋ยวเอาดีๆก่อนครับ เดี๋ยวสิเอาทั้งสามหน่วยครับ นี่ได้แล้วครับ สามหน่วยเลยครับ โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย นี่ครับ รายการครับ นี่ครับผม เอาส่ำนี้ก่อนครับ บักม่วงดิบ ผมหิวน้ำแล้วครับ เมื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาบักม่วงก้นซอน ไปเอาบักม่วงแก้วโบราณก้นซอนแก้มเหลืองๆ ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราสิมาเอาบักม่วงแก้วครับบัดนี้ นั่นครับ หลายอยู่ครับ ที่สุกคาต้นครับ ที่ก้นซอนครับผม นั่นครับ แก้มแดงๆ ก้นเหลืองๆ ครับ เอา สิได้หลายอยู่แล้วครับ เอาม่วงแก้วกะ เอาต้นนี้แล้ว สิไปเอาต้นนั่นครับ ต้นนั่นครับผม อันนั้นก็ต้นมะม่วงแก้วคือกันครับ โอ้ย ตกก่อน เอา ตกก่อนล่ะ นี่ครับ สวยๆ ครับผม นี่ครับ ได้การครับ เอาใส่ตาไว้ก่อน หมากดิบมันก็ยังเหลือหลายอยู่ครับต้นนี้ หลายกว่าปีกายครับต้นนี้ แต่ละปีก็ <laughs> บ่คือกันครับ แต่ละต้นก็ เมื่อยแล้วครับ แดดก็ฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นแล้ว ผมเมื่อยแล้ว ยกไม้แส้ยกไปยกมาอยู่ครับ ยกขึ้นยกลงอยู่ โอ้ย สามหน่วย โอ้ย เอา <laughs> ได้หลายแล้วล่ะครับ ต้นน้อยนี่ได้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเฮาสิไปต้นใหญ่ครับบัดนี้ ก็สิได้เต็มอยู่ดอกครับ สิเต็มตานี่อยู่ดอกผมว่า ต้นใหญ่นี่หลายอยู่ครับผมพี่น้อง เบิ่งนะครับ พอดีละครับ นี่ได้เต็มตาพอดีละผมว่า พี่ครับ เหลืองเออเฮออยู่ครับผม สามหมากนี่งามๆ เลยครับ ได้การครับ ได้การ พุ้นครับทั้งเทิง เหลืองหมดแล้วครับ เหลืองอ่องต้อง ก้นซ่อนก้นซอดแล้วครับ อุ้ย อุ้ย ยังโดดได้อยู่ โอ้ย ตกก่อน <laughs> เอ้า ตกก่อนแล้ว สองพวงนี่งามๆเลยครับ ได้หลายแล้วครับ เต็มแล้ว <laughs> หมดแล้วล่ะครับ ที่ผมเห็นทั้งต้นก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวเก็บนี่แล้วเข้าไปเก็บทั้งนั้นแหละก็สรุปกันครับผมพี่น้องโอ้ย หน่วยนี่ตกลงมา <laughs> แตกซ้ำ เดี๋ยวไปเก็บทั้งนั้นครับผม โอ้ เมื่อยแล้วครับ แดดออก <laughs> แดดออกสวยแล้วครับแดดแห้งแล้ว <laughs> ได้ซ้ำนี่แล้วครับ เต็มอยู่ครับผม เต็ม กระตาอยู่ครับ เดี๋ยวหิวไปใส่รถครับ ได้การครับ มื้อนี้ กะ มัน สุกหลายแล้วล่ะครับ สุกหลายแล้วเริ่มสิห้วยแล้วครับเริ่มสิบ่หมดแล้ว เอ้าอันนี้ก็ เอ้า <laughs> ตกลงอยู่เลย เอาจังเก็บ มื้อนี้ครับอีสานสมปีมาลำมาลอยครับ พาพี่น้องมาเก็บบักม่วงครับ เป็นบักม่วงแก้วครับผมบักม่วงแก้วแบบโบราณครับแต่ปู่แต่ปู่แต่พ่อแต่แม่เฮาครับแต่ผมเป็นเด็กน้อย อยู่ ซานเฮือนผมเนี่ย ก็มีบักม่วงแก้วจังซี่ละครับถ้าแต่มันสุกครับเอามากินกับข้าวแนมซองเบิ่งครับผมก้นเห็นก้นมันแดงๆจังซี่ครับก้นซอดก้นซ้อนจังซี่ก็ขึ้นแล้วครับ <laughs> ขึ้นไปเอาเลยครับลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อู้มดแดงกันหลาย ตกอีกแล้ว